Three, two, one, go!
โกแล้วครับรอบที่หนึ่งของผู้ชิงชนะเลิศ รอบที่หนึ่งศรีธนินก็ยัง จะทำสถิติ ของตัวเองได้ไหมจาก หนึ่งนาทีสิบวินาที เจ้าพ่อลำพะเพลินก็มาแบบนิ่ง
ครับก็สามร้อยคะแนนทั้งคู่นะครับกินกันที่เวลา นะครับก็ต้องดูว่านะครับเจ้าพ่อลำพะเพลินจะแก้เกมมายังไงเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะครับ ความเร็วเนี่ยเป็นรองแน่นอนนะครับแต่ว่าจะสู้ ด้วยเทคนิคใดนะครับหรือจะใช้ไสยศาสตร์นะครับให้ ศรีธนินนั้นสะดุดสะดุดแค่กึกเดียวนะครับก็อาจจะ ครับมี นะครับ เหลือแป๊บเดียวนะครับ ห้องที่สิบภารกิจสุดท้าย เรียบร้อยนะครับดูนะครับว่า
ดูเวลา
เวลาจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม
จาก หนึ่งนาทีสิบวินาทีทำไว้ครับ เริ่ม
ครับก็ยัง
แต่ว่ายืดก่อนแล้วอ่าโอเคได้ที่หนึ่งนาทีแปดวินาที
ครับ เจ้าพ่อลำพะเพลินก็มาดีนะครับมาดีมาดีด้วยมาตรฐานของตัวเอง นะครับคือสามร้อยที่สองนาทีเกือบประมาณเกือบหกสิบสองนาทีห้าสิบเก้าวิ
ก็ยังไม่ได้ครับเจ้าพ่อลำพะเพลินก็ไปเรื่อยๆ
นะครับตรงนี้เคยสะดุดอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะเคยสะดุดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วเขาก็จะไปต่อนะครับ
คิดก่อนว่าจะเข้ามาถูกบ้านไหมครับเพราะเคยเข้าหลังบ้านแล้ว
ครับก็รักษามาตรฐานตัวเอง
บุรีรัมย์ทำสถิติไปหนึ่งนาที กับอีกแปดวินาที รอบต่อไป
นะครับ
ก็คงไม่กล้าเพิ่มขึ้นอีก
นะครับ ครับ
ไม่กล้าทำสถิติต่ำกว่านี้อีกเพราะว่าอันตรายกับการขับ สามร้อยน่าจะได้ครับ
น่าจะต้องเพิ่มงบประมาณอีกสักสองหมื่นนะครับ
ใน รอบแรกถ้าได้สามร้อย
ความเร็วคงจะเพิ่มขึ้นครับท่านผู้ในการครับ
ไหมขอเสียงปรบมือครับถ้าได้สามร้อยครับ
ครับ
ยังมีเวลาขยับ สามร้อยครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ